เชี่ย โอเคนะขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับวง PCTP Gamer เตอร์เยอร์เออร์เลอร์เพเจอร์เลเวอร์ เอาใหม่ โอเคนะครับอยู่กับ PCTP Gamer เตอร์เยอร์เพเจอร์รีวิวเกมมิ่งและคันใช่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 นะครับวันนี้เรา ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Pixel Gun นะครับผม Pixel Gun มันจะเป็นยังไงครับไม่รู้ครับไปเล่นดิ อะไรครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเน็ตตัวเองกากมากนะฮะ ไปเลยครับตอนนี้ เราเป็น sniper นะฮะซึ่งเอาไว้ล่อเหยื่อนั่นเองนะแล้วก็ยิงหัวแตกเลยท่าเดียวนะฮะ ผมจะเล่นไม่ค่อยถนัดเพราะผมมาแบบหน้ากับพื้นไปถ้าผมเล่นแบบแปะมือเลยนะมันจะแบบว่า กากนั่นเองนะฮะผมเล่นกากนั่นเองนะฮะเอาง่ายๆเลย โอเคต่อมาแล้วครับแล้วก็ต้องรอครับโอ้กว่าจะมา แรนดอมไปเลย โอ้เกิดแล้วอ้าวทำไมปืนนี้วะ ต้องปืนนี้นะฮะ ผมปรับเป็นแบบเงียบไปเลยนะฮะว่า ถ้า เล่นหนีไม่ทันเลยนะฮะ โอ้ยจะแข็งจังเลย เนี่ยมันหมุนช้านะครับโอ้โหเป็นไก่ให้เขายิงเลยนะฮะ มันต้องเร็วๆหน่อยนะ อยู่ไหนวะ หาเพลงครับ อ้าว ชิวยังไม่ทำอะไรเลย ผ่า โอเคนะครับเดี๋ยวทำไมเน็ตมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ โอเคครับหามุมที่มันเล่นได้ดีๆแล้วนะฮะ ก็เจอมุมนี้ครับมันรู้สึกยอดมากๆเลย โอเค รีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับเก็บ magazine ก่อนนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่า ใช้การตุ๋ยส่วนใหญ่นะถ้าผมจะเล่นเนี่ย เพราะถ้าผมไม่ตุ๋ยนะมันก็จะ ไม่มีอะไรทำนะเพราะว่า มันจะเล่นไม่ออกนะถ้าเราไม่ตุ๋ยนะ โอ้โห จะถามว่ากากก็ได้นะ เฮ้ยอู้อะไรวะ ต้องยกเล่นนะไม่งั้นไม่หนักนะครับ นี่ไง เน็ตดิ โอ้เน็ตหายหมดเลยนะฮะ เซ็งเลยว่ะ อะไรก็ไม่รู้นะครับเน็ตบ้านผมกระจอก อย่าเน็ตเองกระจอกเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้คิวสักตัวหรอกครับ เดี๋ยวบ่นครับเอ้าดูดิ ตัวเองอาจจะกากเองก็ได้นะครับอาจจะไปด่าคนอื่นว่ากากนะฮะ มันเอาจริงจริงผมไม่เป็นอย่างนี้นะ แล้วมาถ่ายมันเลยเป็น โอ้โหมาถ่ายอย่างเดียวเลย เอ้ยเชื่อดูดิเฮ้ยยังไง หัวปั้งไอ้เหี้ยหลบได้ เซ็งเลยสัส เฮ้ยหนึ่งลายหนึ่งลาย หัวดิหัวดิ หัวดิ ไอ้สัตว์ ผิวเหรอ ไอ้เหี้ยแม็กหมด เป็นยังไง เออ อยู่เฉยไว้อ้าวไม่หายไม่หายเพื่อนหายไปไหนอะ เพื่อนมึงอยู่กูนี่ไงสัตว์ สองคิวรวดครับ โหดจริงเลยเรา ขึ้นนับขึ้นเออโยนยิงโยนยิง เออโยนยิงโยนยิง เฮ้ยเอ้ยปืนปลอมปืนปลอม เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวชื่อบูมนี่ยิงหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งหัว ไปก่อนเอาไปกูให้ มาดิมา โอ้โหเรียบร้อยครับ ได้มาแล้วของดีเลย อ้าวทำไมกูเป็นพันของคนเดียว